โอ้ทำไมมันตก อันนี้ตกอีกละเราเคยเล่น อันนี้คือ YouTube อันนี้มันคือวิดีโอนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่วิดีโอสั้นนะ อืม ไว้ คือเกิด อันนี้เขาก็จะใช้เสียงนะไม่งั้นเขาบอกว่าดูทำไม ไม่มีเสียง อันนี้ก็คือยากมากเขาเคยทำแล้ว แต่มันก็ เป็นเกมที่ เป็นเกมที่โง่มากคุณ คือผมต้องเล่นหลายครั้งแล้วไอ้หมอเนี่ยนะ ผม ไม่ค่อยชอบนะแต่ผมก็เล่นได้ เล่นจริงจัง ที่เราเล่นจริงจังเลยเนาะ อันนี้เกมมันชอบบั๊กนะพอพี่กระโดดอะเออ เกมที่ยากเลย ไม่ได้พูด ฮ่าฮ่า ฮ่าไม่ เพราะพี่มันเป็นแบบนั้นอะ มันพ้นอยู่เลย พี่ไม่ค่อยชอบนะแบบเนี้ย แต่พี่ก็เล่นเป็นนะ เล่นไปเป็นอย่างนั้นแหละ เป็นเกมที่โคตร ยากมากทุกคนเล่นทีไรไม่มาไม่ผ่านทุกทีมันเป็นเกมที่โคตรกาก จะสร้างมาโดยทำเพื่อ สร้างมาทำเพื่ออะไรเนี่ย แล้วโคตรกากใครไปชอบ เออก็อย่าด่าเขามากนะเดี๋ยวเขาเสียใจแล้วก็ ขอไม่แจ้งเตือนแล้วกันเออเออแจ้งเตือนละ เออเจ้าของแมปก็จะไม่ ไว้เฮ้ยคนอื่นมัน แบบ เดี๋ยวเฮ้ยมันผ่านไปได้ไงวะของกูมันผ่านไม่ได้สักทีเลย เฮ้ยแม่งเอ้ยรำคาญมันเว้ย ไปคนชุดไหนก็โดนไปก็ไม่ได้ รำคาญมาก คือตัวนี้ผมรำคาญมาก โอ้โหไม่ชอบเลย แต่นอกในที่ I come to you crazy When I come to you now what the fly crazy พี่ก็จะเสียงเบาๆหน่อยนะ วันนี้ ลงคลิปดึกไปนิดนิดนึง ช่วย แม่งตกตรงนี้ที่ไร มันผ่านวิดีโอนี้ทุกที อ๋อแต่ไม่เคย ตกมากอันนี้ ตัวเราโคตรกาก โง่มากอันนี้เรา โคตรโง่ มันมัน เฮ้ยทำไมเพื่อนผ่านได้เอ้ยเกือบ เป็นมะม่วง ไอ้ บาวบีดิบาวดีก็จะ อันนี้พี่เคยเล่นแบบว่าไม่ค่อยตกนะ ไม่เคยเล่นแบบนี้แบบไม่ค่อยตก แต่เนี่ยมันตกเลย เกมโคตรกากเลยว่ะเกมแม่งกว่ากากมาก เกมนี้ก็คือเรามาเล่นออบบี้แบบนี้ก่อนแล้วกัน ผมว่า จากเนี้ย งั้นเราไปเล่นเล่นให้ทุกคนดูก่อนแล้วกันนะ โอ้ยกากเลย เราไปละบาย ตัวลาไปกันนะ แม่บอกให้นอน แต่เราไม่ได้ยินเสียง แต่แม่เราคือนอนละสงสัยแม่ได้ยิน บอกว่าให้เรานอน ไม่เลยนอนละไปง่วงละ เจอกันใหม่คลิปหน้าบาย